สวัสดีค่ะแม่บ้านเทรดหุ้นนะคะ วันนี้เรามาดูกันเลยว่า วันนี้เราจะซื้อในราคาเท่าไหร่และขายเท่าไหร่นะคะ แต่เมื่อวานเราได้ซื้อไปแล้วนะคะ มีอยู่2ตัวที่เราซื้อไปด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย แล้ววันนี้ตอน 10 โมงเราจะได้ขายในราคาเท่าไหร่ ได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้พอร์ตของเรานะคะ เราซื้อไป2ตัวนะคะ เมื่อวานเป็นตัวไม่ใหญ่มากนะคะคือตัวนี้กับตัวนี้ มันเป็นตัวเล็กๆ ที่เริ่มต้นที่ 0.13 นะคะ ราคามันตก แล้วก็ 0.21 เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้อันนี้ยังได้นี่คือมันทำกำไรอยู่ ก็คือบวกมา 70 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้เราจะได้ กำไรสักเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกราฟก่อน นี่นะคะ กราฟของตัวนี้ก็คือเมื่อวานมันจะลง ตอนเย็นนะคะ จะลง เดี๋ยวเรามาดูว่ากราฟจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันเลย ตอนนี้ 9:25ก็ยังทำกำไรอยู่1ตัวนะคะ บวกมา 70 บาท ตอนเรารอบนี้เราใช้เงินทุนนะคะ ประมาณ 2,800 บาท ซื้อ2ตัว เรามาดูกันเลย เดี๋ยวเราดูตลาดจะเปิดนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ วันนี้นะคะ ติดลบอยู่ 350 กับลบ 90 มาดู ราคานะคะลง ราคานะคะนี่ ปริมาณการขายมากกว่าปริมาณการซื้อเราจะลง เดี๋ยวตัวนี้ที่เราซื้อไปนะคะ 0.08 ตกเหลือ 0.2808 นะคะ แล้วก็ 0.19 ดูปริมาณการซื้อ มันก็ซื้อขายเรื่อยๆ แต่วันนี้นะคะ คาดการซื้อจะตกเหลือประมาณ 9,900 นะคะ ถึง 1,100 ทุกตัวแดงหมดเลยวันนี้ นะคะนี่เปิดตลาดไปนะคะที่2ตัวที่เราซื้อไปนะคะตอนนี้เราวางขายในราคาเท่าทุนนะคะ 0.21 นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะวางขายในราคา 0.23 เราซื้อในราคา 0.13 ของตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้ นี่ค่ะอู้วางไป 0.21 อันนี้คือราคาทุนนะคะเราก็จะขาดทุนในการ วางขายก็คือ50 บาทนะคะแล้วก็มีเวท เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่คือ 11 โมง 11 โมง 16 นาที ดูเซตแดงวันนี้ แต่ก็ยังมีบางตัวที่ขึ้นอยู่ นี่คือ2ตัวที่เราซื้อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู แต่ถ้าขาดทุนเราก็ไม่ขายนะคะนี่ติดลบอยู่280กับตัวนี้ก็คือเท่าทุนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวเราพามาดูพอร์ตกันเลยนะคะวันนี้ตัวที่เราซื้อไว้ 7,000 หุ้นนะคะในราคา 0.13 เราขายไปแล้วนะคะในราคา 0.15 7,000 หุ้น นี่ค่ะแมทไปแล้วตอน 9:30 ไปดูว่ากำไรของเราจะได้สักเท่าไหร่ กำไรของเราได้138 บาทนะคะ แล้วก็ราคาก็จะตก นี่ราคาขึ้นนะคะ ราคาขึ้นแต่เราขายได้กำไรอยู่ เดี๋ยวเราพาไปดูกราฟ ราคากลับขึ้นมานะคะ แต่เราก็ได้กำไรมาแล้วนะคะ ค่ะ130 กว่าบาท ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แม่บ้านเทรดหุ้นนะคะหากำไรวันละอย่างน้อย300 บาทนะคะว่าเราทำได้หรือไม่ได้แค่นั่งอยู่ที่บ้านก็สามารถทำเงินได้อย่าลืมกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ